ผู้พิชิตหิมะได้ก็น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้แหละ ตกแบบ ตกแบบไม่หยุดเลยอ่ะ มารอบนี้เป็นแบบหิมะเปียก แต่ว่ามีลม เสร็จเรียบร้อยหน้าที่เรา กวาดแค่ ลงรถพอ แทรกเตอร์กับกวาดแบบ กวาดแบบ แบบแบบใดล่ะ แบบพอแล้วแล้ว เพราะว่ามันกวาดบ่แล้วดอก มันก็ตกมาเรื่อยๆจั่งซี้ ตก ไอ้กวาด เพื่อแบบแค่ว่าให้ได้ ให้ได้เอารถออก ประมาณนั้นนะ โอ้ ขี้มูกแตก <laughs> ขี้มูกแตกเลยทีนี้ ระบบร่างกายเราเนาะ เวลาถูกอิหยังแบบเย็นเย็นอิหยังจ้ะ มันจะเฮ็ดให้คอแห้ง กระหายน้ำอยู่ตลอดเวลา มาดูการทำงานของ ผู้พิชิตหิมะ ผู้พิชิตหิมะประจำบ้าน ไอ้ข้างนอกก็คือเทศบาลเขาจัดการเอง เขาแล่นอยู่หมดมื้อ <laughs> มื้อใดที่มันตก ตกบ่หยุดเลยอะ เขาแล่นอยู่หมดมื้อเนาะ มันเป็นหิมะ มันเป็นหิมะเปียกอะ มันจะ มันจะกวาดยาก เพราะมันจะติด มันจะแน่น หิมะเปียกมันก็จะเป็นก้อน ติดกัน ถ้า ถ้าบ่กวาดนี่คือแบบ บ่กี่ชั่วโมงมันก็ มันก็จับโตกันเป็นก้อนแล้วอะ บ่ บ่คือ บ่คือหิมะแห้งเนาะ หิมะแห้งแบบสบายสบายเดินแบบชิลๆประมาณนี้ เปียกย้อนนะเนี่ย หิมะเปียกนี่ แบบฝนรินเลยแหละ อืม ต้องแบบกวาดแบบซาวๆขึ้นซะก่อนน่ะซาวๆแล้วก็พรวนๆซะก่อนน่ะจั่งกวาดออกไปได้ เพราะว่ามันเปียกมันเปียกแล้วมันจับกันเป็นก้อนมันก็เลยมันก็เลยกวาดยาก กวาดแบบเห็นพื้นเลยอะ คิดเบิ่งถนนมีใหม่เนาะถนนหน้าบ้านยายไพนี่ถนนมีใหม่อะนะเฮ็ดปีว่าหั้นเนาะ ถ้าเบิ่งหมดหมดหน้าหนาวแล้วหมดหิมะแล้ว ความเสียหายก็คือรอซ่อมแซม มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทำทำรื้อๆซ่อมๆอยู่จั่งซี้แหละ ใกล้ถึงพื้นแล้ว เหลืออีกห้าสิบ ห้าสิบเซนถึงพื้น <laughs> มันก็จะค่อยเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เนี่ยเรื่องของธรรมชาติ ความสวยงามของธรรมชาติ ธรรมชาติช่างสร้าง <laughs> แต่ว่าอย่าไปใกล้นางนะ นางอันตราย